อยู่ด้านบนวะเฮ้ยใครอยู่ด้านบนวะ
อ่า
เอ้า
ไอ้เหี้ยแตกแตก
เอ้า
เหี้ย
อะไรวะ
เป็นเศษเลยไอ้เหี้ย
ตายตาย
มันอยู่ด้านบนอ่ะ
แตก แตกเป็นเศษเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไอเจเป็นอามองอุดเหรอเนี่ย
อ่า
ใช่เจคือเอโมอุส
รู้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 ก็แค่เล่นกับไฟอะไอ้โง่
ไอ้เหี้ยก๊อตไม้สักไอ้ก๊อตไม้
อ้าวไอ้ก๊อตมาไอ้ชิบหายเรามาดูกันว่าไอ้ก๊อตจะพูดอะไรกูไอ้เจ
โอ้ยเหี้ยมันนี่ไปโอ้ยเหี้ยคนในกลุ่มกูไม่เต็มวะ
ไอ้ชิบหายแล้วไอ้ชิบหาย
อ๋อ หัวโล้นหัวหัวโล้นมาแล้วเหรอ
อาร์คไม่ใช่เป็นกูอาร์คเราก่อนอาร์คไม่ใช่เป็นกูเราก่อนเราก่อนเราก่อน
ช่างช่างมันโอเคโอเคเจกูไม่ใช่เพื่อนมึงเจกูไม่ใช่
ไม่ใช่เพื่อนมึงกูไม่ใช่เพื่อนมึงไปไกลไปไกลโอ้โหไม่ใช่
เดี๋ยว
แค่โชคดีเข้ามาเจอเซิร์ฟ
นี่มึงตัดเพื่อนกันง่ายขนาด
เรา
เดียวกัน
นั้นเลย
ไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกัน
แค่เราโชคดีเรามาเจอเซิร์ฟเดียวกันเลย
แล้วพวกเองต้องทำแบบนั้นกันอะ
แล้วใครอาร์คเป็นคนไม่มามาดีมหากูไม่ไม่
ว่าอะไร
ได้ได้พีได้พี
ได้พีซ
โคตรเหี้ย
เราต้องซ่อนก๊อตไว้เราต้องซ่อนไอ้ก๊อตไว้
ตัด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 เพื่อนนี่มันง่ายกันขนาดนี้เลย
ไอ้เตอร์กูขอโยนมึงชั่วคราวหน่อยไอ้ก๊อตมันนะ
เฮ้ยกูรู้จักมึงด้วยกูไม่รู้จักมึงเลย
กูกูรู้จักมึงไอ้เหี้ยมึงอะอยู่องค์กรเดียวกู
เลยเอามาอุส
ตัวอะไรชุดดำชายชุดดำ
ไม่ชอบมา
เอมองอุด
ไอ้มงอุส
ไอ้ไอ้นี่ทำไมแขนเล็กอะไอ้ก๊อตเนี่ยไอ้ก๊อตหัวไดโนเสาร์
ก็หัวไดโนเสาร์
ไหนวะ
มึงก็ดูเลย
โอโอเค
เฮ้ยเจ๋งแบบไหมแบบไหม
เออไอ้เหี้ยทำไมแขนเล็ก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอดูกันแบบใหม่สามแบบเลย
อุ้ย
ใครคือศพใครศพการไอ้คุณเป็นเพื่อน
ที่มา มาเต็มเลยสัก
สปอร์ต
เอสตัสซี่
ไหนไหนวะเฮ้ยเจ๊
โอเคโว้ยแล้วภาษาโบราณไอ้นีนี่อะไรของมันช่างแม่ง
อ่ะขอดูอาหารเลยอ่ะ
ฮะ
กูขอดูอาหาร
เอาเฮ้ยเหี้ย
จริงเหรอ ไหน
อ่
ไหนเจ๊มันอยู่ไหนวะ
โยนเหยียบหัว
า
โอ้
เฮโอ
มันมีสองคนเว้ยชื่อสโนเอ้ยชื่อชื่อก๊อตกับวาลิส
เป็น
เหี้ยกูหนีกูหนีกูหนีก๊อตกูหนี
วาลิส
ปาน
วาลิสสองห้าสี่แปดกับอาร์
กูหนีก๊อตกูหนีก๊อตกูหนีก๊อตเอเตอร์
อะ ปานปานซิกสองห้าสิบแปด
นี่เป็นกู สายฟ้า
เอาไอ้เชี่ยตาย
ไลท์เทนนิ่งอาร์ตมึงเชื่อในโชคชะตาไหมอ่ะออกไปด้านนอกเลย
มึงเชื่อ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 เราจะมา
เชื่อถ้ากูไม่เชื่อกูจะอัญเชิญเซอร์วอนได้เหรอ
ใช่มึงอัญเชิญสวอนไม่ได้ครับมึงไม่เชื่อ
บรรยากาศดีจังเลย
อัญเชิญได้ห้า
ไอ้เหี้ยตาย
เออ
บรรยากาศดีจังเลยอืมบรรยากาศดีมากก็คือถ้ามันตกมาใส่เราคือเราตายกันหาหมดเลยนะ
โอเค มันดียังไง
ไม่ไม่เปลี่ยนให้มันโอ้ย
เออ
อ้าวกูโดด
โอ้ย
ไอ้แคมป์มึงอย่าลุกตุ๊ดอย่าตุ๊ดอย่าตุ๊ดเชื่อในโชคชะตามายืนมายืนเป็นแกนไหม
ไม่รู้เมื่อกี้อยู่กูกูโดนบล็อกบล็อกผลักแล้วเด้งขึ้นทะยาน
อาร์คอาร์คไอไอ
นี่
ไอ้
เตอร์ก็อาร์คไอเตอร์ก็เข้มมึงเปลี่ยนรู้ว่าถ้าจุดเกิดรู้ว่ามันโดนเลยมันเป็นไงวะ
ใครพิมพ์ว่าสายฟ้าสายฟ้า
ไหนวะ
สายฟ้าแม่มึง
สายฟ้า
ทำไมวะ
กูดูยังไงก็ไม่ใช่สายฟ้า
อ่ะ
เปลี่ยนให้เอ้ยเปลี่ยนให้ตัวนั้นมันตายว่ะไอตัวที่มีทางเดินอ่ะไปขอแบบอ่ะกูขอ
เออ
แค่ไม่ตายไม่เปลี่ยนแล้ว
เราคือผู้เชื่อในโชคชะตาเราไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย
เชื่อว่าเราคือผู้เชื่อในโชคชะตาถ้ามันตกมาใส่เราเอ๊ะ
ถ้ามันตกมาทางนี้กูจะเดินหนี
เฮ้ยอย่าอย่าขยับอย่าขยับห้ามขยับขยับข้อตาย
กูเชื่อในโชคชะตาเชื่อชะตา
กูไม่เชื่อในโชคชะตามากเลยแล้วแค่เรายืนอยู่ตรงนี้
กูเชื่อในโชคชะตา
แล้วก็
กูขยับมิเตอร์
หลอดเลย
สกาคุณไปนะไปไกล ไปไกล
นี่ เก่งมากไอ้โง่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่สกาคุง
มึงอะสิ
สกาคุณจะฟัง
ไอพิมพ์ว่าเขาสิ้นอะ ดารา
สกาคุง
เอ้ยดาดารา
ไอ้เหี้ยก๊อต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 
อ๋อล้นล้น
ไปไกลสักเอายืมข้ามตามไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันมีไอเกียร์ไปมันมีไอเกียร์ไปมึงชอบมาเดินชนอ่ะเออชน
ไอวอน
กูไม่เข้าใจว่าทำไม
ทางจิบชา
เก๋ เขาอ้าหมาร้อง
อ่ะเอาแกะออฟฟิศดีกว่า
กราฟิกเหรอโอเค
เอาแกะออฟฟิศ
กราฟิก
แต่มันดูใหญ่กว่า
เจอละ
ไปดูทีวีไหมอาร์ตไม่ไม่ดูทีวีดูทีวีไปดูทีวีด้านบน
มาไหนทีวีทีวีไหนไหนไหน
ทีวีอยู่ด้านบน
เราไปนั่งดูทีวีเลย
อ่า
มันทีวี
มีข่าวด้วยเหรอ ดูเนชั่นนะ
ใช่
โอ้หมาร้องไว้รำคาญ
เฮ้ยหยุด อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เปิดเร็วเปิดเปิดทีวีเปิดเปิดทีวีเร็วเปิดทีวีเร็ว เปิดทีวี
บังหาพ่อมึงเหรอ บังน้ำเหี้ยอะไรเชี่ยไงมันคือแผ่นดินไหว
เราก็
เคย
เมื่อตะกี้แหละ
ตายหมดเลยแค่นั้นแหละ
ภูเขาไฟว่ะภูเขาไฟว่ะภูเขาไฟ
อืม วันนี้มันบรรยากาศดีจังเลย
ชิวๆ
ใช่ชิว
เออชิว
ชิว
กูนั่งกูนั่งกับมึงไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกลัวมันจะด่านี่
เจ๋มานั่งนี่เหอะไอพวกนั้น
ดูนี่กว่าดูนี่ดีกว่า
ๆก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยเอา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 เตอร์เกิดอะไรขึ้นเอา
เรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
คุยเอ้ย
เห็นไหมมันดูเห็นไหมเพราะมันดูเด็ก
ก็เหี้ยไม่แตกเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แค่ลูกแรกมาก็ตายเลยโคตรเหี้ยเลยไม่มีอะไรดวงซวยกว่านี้เลย
เอา ลูกแรกกูยังรอดกูยังรอดอยู่
เกมเสียงเคง
คิดไงการกูนั่งข้างไอ้แฮกเตอร์แฮกเตอร์แม่งโดนอันนั้นปาดตาย
กูเชื่อ ไม่เชื่อเดี๋ยวตัวโอ้ยเหี้ยตัวใครนี่มาอีกโอ้ยมึงจะไปขนาดเนี่ย
โอ้ I'm so carry ไปเอาไอ้ โอ้ I'm so carry
อืม
ไอ้ก๊อตก๊อตมึงอย่ามึงอย่าพูดอะไรมึงอย่าพูดอะไรก๊อต
คมวะ
เจ๊เขาจะบูลลี่อะไร carry วะ
มันมันใส่ชุดนักเรียนผู้หญิงวะ
ไหน
มันใครวะอ๋อไอ้ไอ้ก๊อตนะ
ไอ้ก๊อตอะ ทำไมวะปลอมเพศปลอมแปลงเพศมาเหรอ
เออเออเออเจ๊ใช่จะมาทำไมกันเยอะ
เฮ้ย มึงมาดูชุดแอมโซแคลรี่อ่า แอมโซแคลรี่แม่งใส่ชุดอะไรวะ
เฮ้ยก๊อตก๊อตก๊อตมึงอย่ายุ่งกับกูไอ้ก๊อตอย่ายุ่งกับกู
เฮ้ยไอ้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 
นี่กูต้องเซ็นเซอร์ไว้กูถ่ายกูถ่ายอยู่ใจเย็นกู
ใครเหรอใครเหรอ
ไอ้
ถ่ายอยู่กูถ่าย กูไม่อยาก
ใครเหรอเพื่อน
มึงดูเสื้อแอมโซแคลรี่
เซ็นเซอร์ กูไม่อยากเซ็นเซอร์ กูถ่ายอยู่ไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหนกูอยากเห็นว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันปิดทางเข้าอ่ะไอ้ไอ้เจ๋ว
โอ้โอ้ my god โอ้
อ้าว
my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เออ
ห้องห้องห้อง
อยู่ไหนอะ
มึง
ห้องนั้นกับอีกห้องในน้ำไปห้อง
เจ๊เอา
มึงมาดูแอมโซ แคลรี่
God is you
มาดูแอลแคลรี่
ตัดเยอะเลย
สลิมสลิ
เฮ้ย map ใหม่ map ใหม่เจ๊
เฮ้ยไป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 
map ใหม่ map ใหม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูต้องเซ็นเซอร์แล้ว
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเว้ย
โอเควันนี้ออกไปแล้ววันนี้ออกเก็บแล้ว
ตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้เลย
มึงใส่ทำเหี้ยเลย
กูเปิดแชทกูก็ผิดด้วย
ไอ้เหี้ยตัวแต่งตัวทองไอ้ไอ้อาร์ตวิ่งวิ่ง
กูต้องมองลงพื้นนี่ไม่เอาลิขสิทธิ์ไม่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์เนี่ยกูอาจจะโดนจับตอนไหนก็ได้
โคตรเหี้ย ไอ้ครับ
สลิม
ไอ้เหี้ยลิขฮะเสื้อเหี้ยนั่นมีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้นะ
แล้วเราถามตอน
เออไม่กูอาจจะโดนจับตอนไหนก็ได้เว้ยกูต้องเข้าเดี๋ยวกูต้องไปถ่ายกูต้องไปนั่งตัดอีกเหี้ย
อยู่ในเสื้อ
รู้จักเอดีไหมไอ้อาร์ต
น้ำท่วม
มึงเชื่อในโชคชะตา
เสื้อแดงเสื้อเหลือง เสื้อแดง
เออ
ไอ้ตืด
เสื้อดำ
บอกมันไปเปลี่ยนอย่างอื่นเดี๋ยวกูขอร้องอะไรเหี้ย
มาเฟีย
เหรอ
อย่าไปยุ่งกับกู
กูขำจะตาย ไม่ไม่ขำ
ช่วยกูด้วยครับกู
มองหน้ากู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 
มองหน้ากูมอง
มองหน้าแล้วมันช่วยได้เลยเหรอวะ
อย่างอย่างน้อยก็ไม่ได้ไปมองไปหาทางไอ้เช่น
แต่หน้ากูมองแต่หน้ากูมองแต่หน้ากูมองแต่กู
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย กลัวคนด้านหลังมึงเลยครับ
มันมามันมามันมา
ไปหาอาซากาเดซุ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไปหาอาร์ตอ่ะ ดูไอ้เหี้ยเจ๋นี่โคตรจังไรอ่ะ
Stop stop
โอ้ย
เหี้ย
เฮียไปหาก็เฮียโคตรเฮีย
คิมติดเหลือคิมติดเหลือไปอยากให้คิมติดเหลือ
โคตรเฮียเลย
โคตรเหี้ย
เฮดควอเตอร์
เฮลิคอปเตอร์แบบเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยไม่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 
เฮ้ยเจ๊แบบไม่แบบไม่แบบไม่
ไอไอเหลืองบินตาม เฮ้ย
อาร์ตอยู่ไหนอ่ะมาทางกูมาทางกู
เฮ้ยห้องคอม
โอเคออกหมดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแค่แอนโซไคดี
เจ๊ลองดูดิไอ้ไอ้ก๊อตพูดอะไรกูถึงกูกับมึงเว้ยเฮีย
ไม่รู้ไม่พูดไม่พูด เหี้ยกูขำว่ะสักไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูกโป่งแตก
คงไอ้ลูกโป่งแตกอ่ะ
แต่
ถ้ามันสูงเกินไปมันแตกได้ลูกโป่งอ่ะ
เอาโดนปรับใหม่
แต่ไม่เป็นไรน้ำสูงไหมในกระดำสูง
มึงเอาขึ้นไปสูงๆแล้วมึงถือลูกโป่งเนี่ยมันก็เปาะแล้วมันก็จะตายเลย
เฮ้ยลงไปชั้นใต้ดินลงไปชั้นใต้ดิน
ฉันได้ดินด้วยเหรอวะ
มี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 
ฉันได้ดิน
ก็มีชั้น
มี
มีชั้นใต้ดินมีชั้นใต้ดิน
ก็คือห้องคอม
เนี่ย
เปิด
เซ็น
ใครตัวมาตาย
เซ็น คุณต้องเซ็นอีกคำหนึ่งแล้วครับ
ไอเฮกเตอร์เปิด
ทำไมต้องเซ็นเซอร์หลายคำด้วยไอ้เหี้ยกูมึงจะให้กูเก่ง
โอเค
Premiere Pro ขนาดนั้นเลย
เออ เฮกเตอร์
โอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูแหวกดัดแปลงคำโทษที่อะไรนะ
ใช่
กูไม่อยากกูไม่กูตัดแต่งเยอะเลยกูกูต้องมานั่งซูมเข้าซีเวนนู่นนี่นั่น
ไอ้เคดี้เคดี้เกือบตาย
ใครยืนข้างกูวะ
เคดี้เกือบตายแบบว่า
กูก็เตะ เจ๊มึงโคตรนี่
อืม
ตายแล้วจะตายแล้วอย่าครับ
จะตาย
โอ้ยโอ้ยชิ้นเลยชิ้นเลยโอ้ยชิ้น
โอ้ เฮ้ยล้อมรวมกันเป็นหนึ่ง
เอาไอ้ที่เคดี้ตาย
<laughs> มาดูดิมาดู
สวย ไอ้
เฮ้ย
มุสลิม
อ่ะกูช่วยมึงออกละ
มุสลิม มึงช่วยให้กูตายไหม
ทำไมไม่ไม่ปล่อยให้มันตายไปแล้ว
เอ้ย ใครตายต่อหน้ามึงวะเพื่อน
แตกสลาย
อ๋อกูเพิ่งเอาชีวิตรอดได้แค่สิบอ่ะ
ที่กู
เหี้ย กูจะทำเกมดีๆกูต้องเกิดเหตุการณ์เจออะไรบ้างก็ไม่รู้
มาไปเฮียนี่อีกแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อโคตรเหี้ย
เฮ้ยตาหน้าตาแบบ
เชื่อเสีย
มันมี
ไม่รู้ไหมเหี้ย
ทหารเฮ้ย
ไอ้คนละติดไปคนละติดโกกาลากินีอยู่
ไม่รู้แต่กูชอบมากอะ
เฮ้ย
ตัวนี้จะไม่จะทำให้กูโดนจับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่าไปตึกนั้น
เฮ้ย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 ซ้ายซ้ายหาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
กูคนจริงกูอยู่บนสุด
เฮ้ยอยู่ใต้ดินดิ
อะไรเตอร์
เอออยู่
ไอ้เหี้ย
เตอร์
ใต้ดิน
ลูกโป่งแตกเว้ย อุ้ยเกือบตาย
มึงคิดว่าปลอดภัยไหมวะ
ไม่ไม่ใต้ดินไม่รอดไม่รอดเชื่อกูใต้ดินไม่รอดใต้ดินไม่รอดใต้ดินไม่รอด
เกือบตาย เกือบตาย
กูไม่เชื่อมึงโม้
กูจะตาย กูจะตาย
กูว่าเป็นไปได้ใต้ดินอาจถล่มลงมา
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่มึงเชื่อกูหรือว่าเจ๋อะ
เชื่อในโชคชะตา
กู เติมเกมนี้เพื่ออะไร
ช่วยช่วยตา
กูเติมเกมนี้ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกู
โอเคกัน
โคตรเปลืองตังค์เลยไอ้เหี้ย
อยู่ใต้ดินนี่แหละดีแล้วดูดิปลอดภัยจะตาย
อย่างที่บอกครับเชื่อในโชคชะตา
เหี้ยแล้วมึงเห็นของที่หายไปไหมไอ้โง่
เชื่อ
มึงไม่ด่ากูเหรอไอ้เคียรีบขึ้นบันไดเถอะก่อนที่เราจะขึ้นไม่ได้อีก อ่ะงั้นก็เชื่อในโชคชะตาอ่ะอยู่ด้านนอกอ่ะ
ไดเตอร์ เกิดเกิดปานเลยอะ
เดี๋ยวของมันก็ปลิวใส่มึงแล้วมึงก็ตายอีกไอ้เหี้ย
ก็ เชื่อในโชคชะตาไงอ่ะ
อันไงกูว่าว่าพวกด้านล่างแตกไปแล้วเว้ยไอ้เฮกเตอร์
ยังไม่แตกเลยไม่
กูออกมาแล้วไอ้โง่
ล่างแตกไปหนึ่งคนกูเห็น แล้วสมโอ๊ตก็ขึ้นมา
ไม่เป็นไร
What the fuck
เอช คิว Roblox Headquarter
นี่
บรอ
จ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นกูจะอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยมึงดูในแชทดิแม่งฮ่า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 อยู่นั่น
จะอยู่คนเดียวคุยกูไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้น <laughs> ไอ้เหี้ยตัวสูงนี่อะไร
I had all men like Richard
ไหนวะ
ไอ้เฮ้
ทำไมมันถึงได้แก่
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหยียบเหยียบผู้ชายว่ะสัตว์เหยียบผู้ชาย
เราต่อยแล้ว
เหยียบผู้ชาย
พิมพ์ว่าอะไรนะมันพูดว่าอะไรนะ ใครพูดนะ
ฉันเกลียดผู้ชายทุกคนที่เหมือนที่อะไรวะ exit offset
อ๋ออ๋อผู้ชายที่มันโอเดอร์เปล่าที่เป็นโอเดอร์ที่มันใส่ผมเหมือนมึงอะ
ใจเย็นครับ
ทำไม
ใจเย็นใจเย็นครับพี่ชายที่นี่ไม่ถ้ามันเป็นเกม
ไม่กูคือ Terminator มึงไงคิดไปเองกู
พี วี พี
เป็น
ไม่
ไม่ใช่กันว่าถ้าเกมนี้คือมอเทมมอเทลัมแล้วไอ้เฮียพวกนี้พูดแบบเนี้ย
อืม
ทำไม
<laughs> จิตใจแตกโดนกระทืบ
ไม่กูไม่ใช่อันนี้กูไอ้กระโดดตกตายเกลียดคนกระโดดตกตาย
อ่าไอ้เจกิ้งอ่าไอ้เฮียมีคนกิ้งอ่ะ
เจ๋วเอาแบบมากูขี้เกียจเล่นแบบหาแล้ว
คอปเตอร์มันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดเว้ยคอปเตอร์
ใช่เฮลิคอปเตอร์คือสิ่งอันตรายที่สุดในโลก
มันบินได้ไหมอ่ะ
บินไม่ได้อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยใครขี่รถถังวะ
อ๋อหมูชินเดรุ
อย่า
หมูชินเด
ไอ้เหี้ยกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็เหมือนกันสินะ
เย้กูจะ
หมูชินเดรุอ๋อหมู
ใครตกตายวะ
คุณขับรถถังมันก็ตายตายคนเดียว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสลีปมันขับอันนั้นนะ
เฮลิคอปเตอร์
ใจเย็นครับพี่ชาย
เหี้ยกูต้องเซ็นเซอร์กี่คำวะเนี่ย
โอ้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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเอาโซแครี่ไม่รอด
กูตาย
ขึ้นรถนี่ปลอดภัยไหมอ่ะ
กูตาย
ไม่ปลอดภัย
ว้า
อ้าย
กูจะขับรถบดขยี้
อ้า
<laughs>
คนให้หมดอ่ะ
เขวย
บินเลยบิน
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย
ทำไม ทำทำไมเฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้วะฟิสิกส์กัน
กูไม่รู้
แค่นี้บินไม่ได้เว้ยแต่แต่มันบินด้วยด้วยไฟบักเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูตายห่าไปแล้ว
บินได้ด้วยด้วยไฟบักอะอยากเรียนรู้สิ
เออโซแครี่มันตกนะ
กูอยู่บนรถถังจนรถถังพังอ่ะ
อย่า
อ่า แรงไม่
เอาพวกมึงตายเหรอ
ใช่พวกกูตายหมดแล้ว
ใช่กูตาย เอ้ยกูตายไอ้ไอ้อาร์ตเห็นกูตายโคตรเหี้ย
แล้วกูว่าโดนกูโดนกูโดนกำแพงดันตาย
อ่า
โอ้โห แล้วกูเห็น
ไอ้เหี้ยหัวบิว
กูเห็นศพกระเด็น กูเห็นศพกระเด็นเฮ้ย
มันบิน ไม่อยากให้กู
เฮ้ย คำนั้นก็ใช้ไม่ได้ครับคำนั้นก็ใช้ไม่ได้ครับ
อย่า
ระวัง
จะกูตาย
เอาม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 า
ระวังสลีปอ่ะก็สลีปไงไอ้อาร์ตวิ่ง
เฮ้ย
มันตามกูมาเลยกูอยากมึงก่อนอาร์ตกูไม่อยากมึง
เฮ้ยทำไมวะ
เอาใหม่
มึงเห็นไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงรู้ไหมว่าทำทำให้กูโดนจับได้เลยนะกูกูถ่าย
อืมขยี้ขยี้ขยี้
ไม่กูโซหน้าหน้าตามึงทำให้กูขำอะ
เออหน้าตากับเสื้อทำให้ขำ
เฮ้ยแอมโซแค่ได้เสื้อใหม่เหรอ
เอ็มโซคารี โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เฮ้ยเสื้อเขาเท่ขึ้น เขาไม่ใช่อะไรสักอย่างอีกแล้ว
ใช่เหรอ
มันฮาวินมันฮาวิน
มันขับรถวะ
กาสกาสกาสเฮ้อตกน้ำพอ
เกิสการ
ตกน้ำตาย
พูดว่าพี่อะไร เอสเดอร์แก
มึงเห็นบันไดนี่บันไดนี่มันมันบันไดนี่มัน
ไอ้เหี้ยทำไมยิง
อืมอืมดิฟไง
มันไม่มีความคงทนเลยมึงรู้ไหม
เฮ้ยขึ้นรถเปล่าน้อง
เนี่ยบันไดไม่มีความคงทนเนี่ยเรียบเรียบร้อย
เฮ้ยขึ้นรถเปล่าน้องไม่ขึ้นเหรอไม่ติดแล้วพี่เหรอ
ทำเนี่ย
จาวู
เอาเนี่ย ดีป่ะ
เดจาวูแม่
ติดติดรถติดรถนะครับติดรถนะครับติดติดไอ้ ติดรถเลยครับติดรถเลยครับ เฮ้ยอุ้ยเชี่ยโดน
แม่
อย่างนี้
โดนชนนี่เลือดหายครึ่งหลอด
เออเออเราตายห่ากันแล้วเราตายห่ากันแล้วเราตายห่ากันหมดแล้ว
ขึ้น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 
ขับรถชนกูทำเชี่ยอะไร
อาร์กูบอกอันนี้เว้ยมึงอย่าไปยืนกลางป่าเอ้ยกลางป่าเลย
กู กูขับชนมึงเลยอาร์ต
มันอันตราย อาร์อย่าอย่าไปขึ้นป้ายอาร์อาร์อาร์อย่าอย่าไปยืนตรงนี้เนี่ยไอ้ตัวที่มึงขึ้นอยู่อ่ะอันตรายไอ้เหี้ย
ไอ้เลือดกูหายครึ่งหลอด รู้แล้วมันจะล้มมาทั้งหมดเลย
ไอ้เหี้ยพวก
โอ้ย
เกอเจอพลังประสานขับรถชนไออาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตแบบ
เลือดหายครึ่งหลอด
แกสเดอะแกสเดอะ
อ้าว
เตี้ยเฮ้ย มึงจะทำกูตกด้วย
สักหน่อยป่ะ
เฮ้อ
เฮ้ยเสื้อ
ไอ้เหี้ย
กูจะบอกให้เขาใส่อะไรนะใส่เสื้อสลีป
เด็กสักหน่อยได้
เขาไม่ใส่เสื้อสลีปวะ
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูราคาตายหา
ติดสักหน้าได้
โอ้ถ้ากูไม่มีลูกโป่งกูตายหาแน่นอนไอ้
ข่วย
เปตูวิน
เตี้ยก็ซัดหน้าได้
ติดสักหน้า
เปตูวิน
อะไรนะ ถึงเตี้ยก็ซัดหน้ามึงได้อ่าเตี้ยอ่า
จังครับ
เตะ
อ่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เกิดครับ
อะไรเกี่ยวอะไรกับเตะ
เออแล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเต้
อี พี เอส ที่อะไรวะ
เออ บี ที เอส อ่า
แค่ไปก่อน
พวกเหี้ย ล้อเล่นล้อเล่น
เราจังครับ
ก็แกเปิดก่อนนะ
แหม
แหมหาเลย
แหม
ก็พูดเฉยๆไม่เฉยว่ะ
เรื่องเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะจริง
ไหน
เรื่องอะไรวะ
เฮ้ยคิงหยุด
เรื่องไหน
จีมึงมึงพูดนี่หมายถึงเรื่องอะไรวะจี
เรื่องของ
ไม่ไม่มันก็มันด่ากูมันบอกว่าเตี้ยไอ้เหี้ย
เตี้ย เตี้ย
กูบอกว่าเตี้ยสักหน้ามึงได้เตี้ย
เตี้ยแต่สัตว์เอาได้
สลีป อ๋อแอนสลี
เฮ้ย
แลมโบไร
อะไรกันครับ
เจนี่เพื่อนมึงใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนกูไม่ใช่เพื่อนกูไอไอโอนี่กูดูใคร
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เลิกกูไปแค่
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่อ
แค่แอมโซแค่นี้
ไอโอ
ชื่ออะไรไม่รู้ครับไม่เป็นไร
เออชื่ออะไร
ดีครับ
ไอโอ
กูกูไม่รู้ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
ชื่อไอโอครับ
ทำไมตูขึ้นไม่ได้ฟะเสียงเคลง
กาก
กูอยู่กับสุรกายเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นหน้าสุรกายที่สัตว์
ช่างแม่ง
น่าเกลียดด้วยนะแม่งมีตาหลุดออกมาด้วยในปากมีตาปากอย่างกับสุรกาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูเกือบจะตายโง่กูเกือบจะตายโง่ๆครั้งที่สองนะไอ้เหี้ย
กับตายแล้ว
คิดไงมันคือแผ่นดินไหว
เอาใครโดดลงมาตายอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยเรียบร้อยตาย
แล้วคิดยังไงมันคือแผ่นดินไหววะเพื่อน
กูเห็นอะไรนะกูเห็นสลีป
แอ้กูตาย
ฮะผมกด
อ๋อชิต
โอเคกูตายโง่ๆกูตาย
ข้าได้มองอนาคตและข้าก็เห็นความตายเฮ้ยไปซ่อนใต้
ขำไม่เยอะถึงเตียงสักหน้ามึงได้
ไอ้เหี้ยของใครร่วงวะ
ถึงเตียงสักหน้ามึงได้
ไม่เจ๊เอาแบบปาร์ตี้พาเลทบ้าง
เออว่ะ
เอาเฮ้ย
โอ้เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงมาเฮ้ย
ผู้หญิงเรา
เออ
ลงมาลงมาลงมา
ต้องรอดไปด้วยกัน
เออ
ลงมา
เออ
เออลบละอ่า
อ่าเรียบร้อยไอ้
เรียบร้อย
อ่า
อ่าจมลงทะเลหมดเลย
อ่า
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
แบบนี้กว่านี้น่าปลอดภัยสุดนี่น่าปลอดภัยสุด
ไอ้เหี้ยมึงอยู่
เฮ้ยมึงแย่งที่กู
มึงอยู่แต่งตัวสีอะไรไม่รู้มึงอยู่ใกล้กูดิกูกลัว
ทำไมกูขึ้นไปนั่งบนนั้นไม่ได้
มึงนั่งได้แต่แค่มึงกดซื้อบาร์อีกครั้งไง อุ้ย
โอเคอ่า
มีมีอ้อย ผมติดเลยเนี่ย
ทีม ทีม
ทุกคนแม่งพร้อมตายกันหมดแล้วนะ มึงดูแต้ม
อ่าอ่า
มึงดูแต้มเลยไอ้เหี้ย
อ่าอ่า
มึงดูแต้มนี่ดิแม่งเล่นไปหมื่นกว่าครั้งมึงมึงเล่นไปได้ไงมึงไม่เบื่อ
อ่าอ่า
เมลิโอดัส
เร็วดัด
ไอ้ผมเว้ย
ไม่ใช่เมโลเดียส
เร็วเลยดัด
เงียบ
เย้
เงียบนิ่ง นิ่ง
ตาย
ควาย ที่
มึง
ทำเยอะ
กูเติมไอ้เหี้ยเครื่องทองเลยวะ
มึงลองลงทุนจนถึงเจ็ดดูดิแล้วมึงก็ทุกคนก็จะด่ามึง
เสียงอะไรวะ
เสียรักนะเสียรักมาก
ลาเซตกัน
กูเกลียดแบบนี้ เกลียดแบบนี้มาก
ปะไปเล่นโพนี่น่ารักตรงนั้น
อุ้ย
เฮ้ยพายุหิมะ มันคือปีศาจ
มึงต้องกลัวด้วยเหรอกู
ศาสตร์เอเวนเจอร์
ไปไปหิมะไปหิมะ
ปีศาจ
มึงดูกูเล่นโคตร
อุ้ย
เฮ้ยไปซ่อนในปีศาจอเวนเจอร์ซ่อนใน
การกันหนาวคือการที่มึงไปเดินเดินชิดกำแพงมันก็จะไม่หนาว
แค่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้สามคนก็พอเลย
เชี่ยมาก
อ๋อเฮกเตอร์มันทำสเต็กตกมาเลยเอ้า
ทำไมกูไม่ เจอ ไอเชี่ยนี่
ก็เรื่องของแม่งดีสเต็กตก
ไอ้เหี้ยเตาอบหลุด เตาอบหลุด
เขาไม่รู้จักคุณค่าของอาหาร น่าเกลียด
มัน
เฮ้ยสังฟอก
ตอนนี้มันเป็น <laughs> มันเป็นสเต็กแช่แข็งแล้วเฮ้ยเฮียกำแพงพัง
มันกูเข้าไม่ได้เอาตัวสูงเกินเหตุเอาใช่
ฟอสโนวา
พอโนว่าแม่ เฮ้ย
Why you following me?
ก็มันไม่มีที่อยู่
ที่ไหนเฮีย อะไรอื่นไม่รู้
มึงดูดีๆมึงดูด้านหลังดิ
กูกดชิปล็อกปัดพวกมึงออกได้ไหมน่ะสมัยก่อนกูทำได้
อืมอากาศอากาศอุ่นสุดๆไปเลย
แคมป์ไปเที่ยวด้านนอกดีกว่าปะ
อากาศ
ไม่ เอาเองดี
อุณหภูมิประมาณ
ไม่มีปัญญา
เฮ้ยตรงนี้อุ่นตรงนี้อุ่นตรงนี้ตรงนี้อุ่น
สี่สิบกว่าองศา ด้านนอกประมาณอุณหภูมิประมาณสี่สิบองศา
ไม่ตัวที่กูอยู่อะไอ้เหี้ยมัน
ตอนนี้ภาพชัดเลยเว้ยเฮกเตอร์
เออป่ะไปเดินเล่นแป๊บนึงดีกว่า
กูไม่เคยแล้วแล้วคุณในแชทบินได้ปะเนี่ย คุณใน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เออมาเดินเที่ยวบ้างดี มาเดินเที่ยวดิอาเหยียด
แท็กเตอร์แต่ตรงโต๊ะนี้มันอุ่นมากเลยนะมันเลือดกูยังไม่ลดเลย
ไม่กูอยู่
ไม่ตรงเนี้ย
กูอยู่ขอบกำแพงแม่งเลือดกูยังไม่ลดเลยนะบอกแค่เนี้ยอยู่ขอบ
เออ
แต่กูแต่
กำแพงเลือด
ตรงเนี้ย
แต่มึงเห็นกูกูนั่งอยู่ตรงโต๊ะแต่กูไม่
ไม่ไม่ ไม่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 
ไอ้เหี้ยกูต่อย
ตรงนี้อุ่นระดับพระเจ้าตรงนี้อุ่นระดับพระเจ้า
แต่ตรงนี้เลือดเลือดกูไม่ลดเลยอ่ะ
กูไม่ลดเหมือนกันอะไม่ลดเหมือนกันเลย
เออไม่ลดเหมือนกันอ่ะ
ของกูมัน hardcore
ไม่มึงกูมึงแค่อยู่ขอบมึงแค่อยู่ขอบกำแพงไปเลือดมึงก็ไม่ลดแล้ว
ใช่ไงกูรู้แล้ว
เออของกูไม่ลดเหมือนกันอ่ะของกูไม่ลดเหมือนกันแผนที่กว้างกว่าเยอะด้วย
ของกูนั่งโต๊ะก็พอแล้วไอ้เหี้ยพอไรสัส
แล้วแล้วมึงจะขิงกันทำเหี้ย
<laughs>
แล้วมึงจะขิงกันทำเหี้ย
นี่ไหนดีอะ
โอ้ย มันไม่ได้อะไร
ไอเซลไม่ใช่ไม่
ไอ้ข้อสไตล์ไม่เอานะ
เอามอเทน
ไอ เออมอเทม
เกมแล้วมอเทน
จำไม่ได้
ตีกันที่ชายหาด
ไม่นะ ไม่เอากูไม่ชอบ
สนุกดี
กินสะ
กูมีกู
เออไอเจ๋หัดใช้มีดหัดใช้อาวุธระยะประชิดบ้างมึงใช้แต่
ก็เหี้ยนะไอ้สัตว์กูใช้บางอื่นเนี่ยใช้ดาบมันควรตีใครไม่ได้เลยนอกจากไอ้เอ๋อไอ้เอ๋อควายไอ้แฮกเกอร์
<laughs> เหยียดแม่
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
ที่มึงพูดก็ถูกนะเพื่อน
มึงก็ฝึกใช้คานาโบบ้าง
อันนี้มึงอัด อันนี้มึงอัดไหมเนี่ยอาร์ต
กูอัดอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อเกือบพูดคำนี้ละ
ถูกเพื่อนอะไร
<laughs> รู้ใช่ไหมเกือบพูดว่าอะไร
<laughs> เคยกูรู้ละเคยกูรู้กูเข้าใจ
ไอ้วะเขาว่าไอ้วะ
<laughs> อะไรคือเดลี่ไวรัสวะ
เฮ้ยเดลี่เวลา what the fuck โห
ของใหม่อ่ะ
เฮ้ย
เซนเซอร์นะไอ้เหี้ยพูดพูดไม่ได้
เออต้องเซ็นต้องเซ็น
พูดไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรเฟอร์รี่ไวรัส
ไอ้เหี้ย
หยุด
เฮ้ยใครไม่ไอวะ
อู้ อู้
ใครไอ
ไอ้ข่อย
ขอทานขอทานขอทาน
กูเห็นอะไรสี
เออไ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 อแฮะไอแฮะ
เฮ้ยอย่าเหยียบสีม่วง
กูไม่ได้สไอ้ไอ้ยคนนั้นเขาเป็นคนนั้นเขาติดเฮ้ยระวังระวังหนี
เฮ้ยเดี๋ยวออกไป มึงดูไอ้เฮียนั่น
กูเซ็นกูเซ็นยาวเลยกูเซ็นเซอร์ยาวเลยท่าน
เฮ้ยอาร์ตมึงดูไอ้เฮียนี่ดิมึงลองไปกินเบอร์รี่ลูกนี้ไหม
บริก็เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแม่งคนคนเริ่มไอกันเยอะแล้ว
เบอร์รี่
เอา
อ่า อาร์ตมาเข้าร่วมกับพวกเราเถอะนะ
ไม่
เป็นหนึ่งเดียวกันเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นกำลังจะตาย
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุด หยุดนะอย่า เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นกำลังแพ้ แพ้อะไรไม่รู้
อุ้ยเฮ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 ้ยมันมันเดินมาหนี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 
เฮ้ย มึงไอเหรอ เอ้ยตายตายตายไอ้เหี้ยปล่อยสปอร์หยุด
ไม่มันคือเชื้อไวรัสพันธุ์สปอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบติดอีกคนนึงแล้วเอาเอาเรียบร้อยตายหนึ่งอี
ติดเชื้อตาย
เนี่ยสเปซสเปซไวรัสโคตรไวเลย
โอ้กลางบ้านโคตรเหี้ยบ้านโคตรสกปรกเลย
โอ้โหบ้านไม่มีอะไรม่วงๆ
เอ้ยเหี้ยพ่นใส่กูโอเค ไอ้เหี้ยไอใส่หน้ากูเว้ย
เฮ้ยกูกูปิดกูปิดคลิปแล้วกูปิดคลิปแล้ว